สวัสดีชาวอนิเมะทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นแฟนเรื่องบลีชเทพมรณะทุกคนเลยนะครับวันนี้อยู่ใน 16 อันดับเพลงเปิดบลีชเทพมรณะนะครับผมใน 16 เพลงนี้จะมีเพลงที่เพื่อนๆคุ้นหูกันบ้างหรือเปล่านั้นก็มาดูกันนะครับผมบอกเลยนะครับว่าถ้าใครเกิดยุค 2000 นี่แล้วมาฟังคลิปนี้นี่บอกเลยคิดถึงกันแน่นอนเพราะว่าเพลงที่พวกคุณดูแล้วติดหูกันเนี่ยมันจะอยู่ในคลิปนี้แบบตึมๆคลิปนี้นี่เสี่ยงมากๆเลยที่จะโดนลิขสิทธิ์เพราะว่า YouTube นั้นลิขสิทธิ์แรงมากถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยกเว้น dislike ให้ผมด้วยแล้วก็ไปดูกันเลยครับผม
飲み込んできた悲しみの全てが僕を形作った色で満たした。そして
ก็มาเริ่มกันที่เพลงที่1เพลง Asteris พูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผู้ร้องคือ Orange Range จำนวนตอนที่ใช้ในเรื่องบลีชก็คือตั้งแต่ตอนที่1ถึงตอนที่25
見上げた夜空の星たちの光、古の思い願いがちだ声色あせることなく。
เอาจริงๆไหมครับเพลงที่1เนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้นนะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงว่าเพลงนี้เป็นยังไงชอบมากแค่ไหนก็คอมเมนต์กันได้นะครับเพลงที่2 D Techno Light ผู้ร้อง You World กูจะทำเสียงใหญ่ทำไมวะใช้ตั้งแต่ตอนที่26ถึงตอนที่51นะครับผมในอนิเมะ
君を見つけ出す言えない痛み悲しみで傷ついた。
ผมว่าเพลงนี้ก็ใช้ได้นะครับผมในความทรงจำของผมคือก็จำได้เล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ได้ติดหูขนาดนั้นนะเพลงเนี้ยสำหรับผมนะเพลงที่3นิจิรินโนฮานะผู้ร้อง High and Mighty Color ใช้ตั้งแต่ตอนที่52ถึงตอนที่57ของอนิเมะนะครับผม แล้วก็ไอ้คำที่ผมพูดว่าผู้ร้องมันก็รวมถึงวงด้วยนะครับผมชื่อวงหรือชื่อผู้ร้องก็ได้นะครับผมขอพูดเป็นชื่อผู้ร้องแล้วกันนะมันติดปากดี
君は君だけしかいないよ、今までもこれから。
เพลงที่3 Tonight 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 ก็ Double Tonight นั่นเองนะครับเพลงนี้ชื่อแบบ The Double Two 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 Tonight ผู้ร้องชื่ออ่านโคตรยากเลยพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ก่อนเลยนะครับ Beat Crusader อ่านยากจริงใครอ่านได้ก็คอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับไม่ไหววะไม่ได้เก่งอังกฤษใช้ในตอนที่ 75-97 นะครับผม เพลงที่5 Rolling Star นะครับผู้ร้องยุ้ยใช้ในตอนที่ 98 ถึง 120 นะครับผม
夢にまで見たような世界は争いもなく平和な日常。でも現実は日々トラブってたまに。
เพลงที่6 Alone ผู้ร้อง Aqua Time ใช้ในตอนที่ 121 ถึง 143 นะครับ
昨日までのことを
เพลงที่ 7 After Dark ผู้ร้อง Asian Kung Fu Generation นะครับผม โอ้โห ชื่อแม่งยาวจังเลย Generation ใช้ในตอนที่ 144 ถึง 167 นะครับ เพลงที่ 8 ชุบบ้า ผู้ร้องแคเรนมันอ่านถูกป่าวะ เพราะมันเป็นพิมพ์ใหญ่หมดหรือว่าเขาเป็นตัวย่ออันนี้ผมไม่แน่ใจฮะ ใช้ตั้งแต่ตอนที่ 168 ถึง 189 นะครับผม คือพูดง่ายๆคือผมมาทำคลิปแล้วก็ให้คนดูนั้นแก้กันใต้คอมเมนต์นั่นเอง บันเทิงดีเนาะ เพลงที่ 9 เวโรนิก้า ผู้ร้องอาควาไทม์เจ้าเดิมนะครับ ใช้ตั้งแต่ตอนที่ 190 ถึง 214เพลงที่ 10 โซโจเอส เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมชอบมากๆเลยนะ ชอบจริงติดหูจ้าดอ่ะ ผู้ร้องสแกนด้านะครับผมผู้ร้อง ใช้ตั้งแต่ตอนที่ 215 ถึง 242 ครับผม เพราะว่าเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงติดหูของเพื่อนๆหลายๆคนเลย
私がいないとダメダメって言って素直に
เพลงที่ 11 Animus Rosa อ่านยากจังว่า ผู้ร้องโฮโนกราฟิตี้ใช้ตั้งแต่ตอนที่ 243 ถึง 265 นะครับ
君がここにいることで僕はこの旅の先を知るだろう。足元。
เพลงที่ 12 อันนี้เป็นเพลงโปรดของผมเลยนะในเรื่องบีทเชนชื่อก็คุ้นๆแล้วนะ ผู้ร้องคือมิวะ ใช้ตั้งแต่ตอนที่ 266 ถึง 291 นะครับผม ผมว่าเพื่อนๆต้องชอบเพลงนี้ลองไปฟังกันดู
なびかない流されないよ今感じることに素直でいたいの。 Change 何度でも
เพลงที่ 13 แรนบุโนเมโลดี้ผู้ร้องชิโดใช้ตั้งแต่ 292 ถึง 316
静かに静かに幕は切り落とし覚醒の夜明け。
เพลงที่ 14 Blue ผู้ร้องวิวิสใช้ตั้งแต่ 317 ถึง 342 นะครับผมเพลงนี้
流れ着いたその場所で人は何思うのだろう。広くて深い。
เพลงที่ 15 ฮารุคาเซ่ผู้ร้องสแกนด้าเจ้าเก่าใช้ตั้งแต่ 343 ถึง 366
舞い落ちる花びらひらひ
เพลงที่ 16 เพลงน้องใหม่ไฟแรงนะครับผมที่เป็นเพลงเปิดของบลีชเทพมรณะสงครามเลือดพันปีสกาผู้ร้องทัศยาคิทานีใช้ตั้งแต่ตอนที่ 1 ถึงตอนที่เท่าไหร่นั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
飲み込んできた悲しみの全てが僕を形作った色で満たした、そして。
และนี่คือทั้งหมดของเพลง Bleach เทพมรณะเป็น OP เปิดนะครับผมถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะถึง 1,223 วิวผมจะมาทำ OP ปิดนะครับผมเพราะว่า OP ปิดแม่งมีถึง 30 กว่าเพลงทำกันแห้งตายเลยไม่ถึงไม่ทำนะครับเอาให้ถึง 1,123 วิวเดี๋ยวผมจะมาทำเพิ่มนะครับแล้วเพื่อนๆชอบเพลงไหนกันบ้างครับผมใน 16 เพลงนี้ก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมหรือจะไปฟังกันอีกรอบก็ยังดีนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยกเว้น dislike ให้ผมด้วยแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับถ้าพูดผิดประการใดหรือเอ่ยชื่อผิดอะไรก็ขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับผมถ้าอยากผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับเพราะว่าเริ่มตันแล้วเหมือนกันได้ทุกเรื่องนะครับ My Hero ก็ดีนะฮะผมกำลังจะไปดูพอดีเลย ก็เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย